กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะฮะผมอิดและในวันนี้นะครับเราจะมานะครับบอกเทคนิคการแต่งปืน mac 10 นั่นเอง นะครับผมสำหรับเจ้า mac 10 นะครับแล้วก็ตัวละครตัวตลกตัวนี้นะครับได้มาจาก Battle Pass นะครับผมซึ่งตัวละครตัวตลกตัวนี้นะครับได้มาจาก Level Battle Pass Level 1 นะ Level 1สำหรับสายเติมนะครับ440 CP นั่นเองหรือว่าตีเป็นเงินก็ประมาณ180 บาทหรือว่า200 บาทประมาณนั้น ส่วน mac 10 ปืนกล้วยนะครับเป็น ได้มาจาก Battle Pass สายเติมเลเวล50นะครับสำหรับสายฟรีก็มีนะครับก็คือได้มาในเลเวล21นะครับสำหรับสายฟรีนะครับเติมไปเถอะครับ สนับสนุนเกมดีๆแบบนี้ นะครับสำหรับ เจ้าของแต่งนะครับก็จะมีในเรื่องของปากกระบอก นะฮะปากกระบอกลำกล้องปืนพันท้ายแมกกาซีนกิบหลัง นะครับผมก็ไปเริ่มจากปากกระบอกนะครับผมจะใช้เป็น Agency Spencer นะครับก็คือเก็บเสียงนั่นเองแล้วก็ลด10นะครับลบ10ระยะดาไม่ใช่ระยะ damage แรงดีดแนวตั้งนะครับผมลด10นะฮะ ต่อไปลำกล้องปืนนะฮะก็จะเป็นระยะ damage บวก20แล้วก็ความไวกระสุนบวก40เลยนะแต่ถ้าใคร แบบชอบแบบลั่นรัวๆแบบความไวกระสุนแบบ ไวๆอะไรเงี้ยนะครับไวๆมาม่าทุยไม่ใช่ก็ไปใส่ 6.2 ได้นะครับอันนี้บวก40แต่อันนี้บวก80เลยนะแต่ว่าผมแค่นี้ก็พอแล้วเพราะว่าระยะ damage มันก็ค่อนข้างที่จะ โอเคนะครับแต่ถ้าระยะ damage แค่นี้มันยังไม่พอนะครับก็ไปใส่ 5.3 ไป 5.3 บวก25นะครับแต่ว่า ความไวในการวิ่งก็จะลดลงแต่ก็ บั๊กปะเนี่ย <laughs> หรือเปล่า ถูกแล้ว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 ผลหลอนเลยเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับถูกแล้วระยะ damage ถ้าใครต้องการที่แบบระยะสูงๆหน่อยก็ 5.3 ถ้าใครต้องการความไวกระสุนเยอะนะครับก็ใส่ 6.2 แต่ว่าถ้าใครแบบกลางๆก็ Tac Force Barrel ประมาณนี้หลอนเฉย magazine นะครับก็จะใช้เป็น Strength 53 Round Extended Reload นะครับผมอ่านออกด้วยก็คือบวก 23 ความจุ magazine ก็คือเป็น magazine ที่มีความจุกระสุนเยอะที่สุดในทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมก็คือตัวนี้เนี่ยเมื่อใส่ปุ๊บเนี่ย กระสุนของคุณเนี่ยแบบจะมี53ลูกเลยนั่นเองนะครับบอกไว้เลยว่าโคตรเยอะ ต่อไปพันท้ายนะครับผมจะใช้เป็นตัวนี้ครับ SAS Combat Stock นะครับ คือไม่อยากพูด นั่นแหละ ถ้าพูดแล้วมันจะเป็นศาสตร์ <laughs> ศาสตร์ combat stock <laughs> ก็พูด SA แล้วสุภาพกว่านะครับ ต่อไปก็ นี่แหละ ใครอ่านอะไรก็อ่านนะครับ ก็คือความ delay เมื่อวิ่งยิงลด 30% นะครับ แล้วก็ ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งนั่นเองนะครับ บวก 20 ต่อไปเป็นในเรื่องของกริบหลังนะครับ ผมใช้เป็นตัวนี้ครับ อ่านผิดขออภัยนะครับ Flim Grip Tab นะครับ หรือว่าตัวขาวนั่นแหละ มันมีอยู่ 3 ตัวกับผมใช้ตัวขาวนะครับ ก็คือ ระยะเวลาเล็งยิงนั่นเองนะครับ คือมันเยอะไง เยอะที่สุดนะครับ ผมก็ใส่ในเรื่องของตัวขาวนะครับ แต่ถ้าใครไม่ใส่ก็ แนะนำนะครับ ไปใส่ใต้ลำกล้องเถอะนะครับ ใต้ลำกล้องก็คือ เอาตัวที่ดีที่สุดเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ นะครับ ก็คือแรงดีดแนวตั้งแรงดีดแนวนอนเนี่ยลดลงเลยนะฮะ ก็ ประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับปืนกล้วย นะครับสำหรับปืนกล้วยในวันนี้นะฮะ ไปเล่นกันเลยดีกว่าว่าปืนกล้วยมันจะโหดสักแค่ไหนนะทุกคนก็ไปดูกันเลย let's go ก็มาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับทุกคนก็เล่นธรรมดาแล้วกัน ผมเพิ่งขึ้น Legend มาสักครู่ นะฮะเพิ่งขึ้นมาสดๆเลย กลัวแพ้ นะครับ รอทำใจเยอะๆ รอทำใจเยอะๆก่อน เดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกัน วิหลัง ปืนนี้เป็นปืนสายบุกนะครับ ซูมก็ได้ไม่ซูมก็ดีนะปืนนี้บอกเลย แค่นี้ก็ได้ระยะไกลแล้วนะครับทุกคนสำหรับคนที่อยากทำปืนทองนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ สำหรับระยะไกลนะครับ ดูดิ คือแบบมันดีดนะ แต่ว่ามันคุมได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากอะนะครับ ดูดิ นะครับ ใครพลาดปืนนี้ไปนี่แย่เลยเนี่ย โอ้โห กระสุนหมดแล้วต้องฆ่าตัวตาย นะฮะสำหรับปืนนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันดีดจริงๆนะครับ แต่ว่ามันคุมง่ายอ่ะ คุมง่ายแบบเหลือเชื่อแบบไม่ต้องใส่แบบกริบเลยนะครับทุกคน โคตรเท่อะคือแบบ คือมันไม่ได้นิ่งอะไรเลยนะ นี่ no scope no scope ก็มา บอกเลยว่าไอ้ปืนกระบอกนี้แหละ ผมใช้ลง rank นะครับสำหรับ hardpoint นะครับหมดแต่พูดโดนตัวหลังยิงเลยนะครับสำหรับเซตนี้ผมก็ใช้ในการลง rank ด้วยนั่นเองนะครับ hardpoint เนาะส่วน Search Destroy เนี่ย ผมเป็นคนไม่ใช้ปืนกลอยู่แล้วนะครับ Search Destroy นะครับ ก็จะชอบหยิบของชาวบ้านมาใช้มากกว่านะครับ No scope อีกแล้ว No scope อีกแล้ว no scope โคตรมัน มันเกิน มันไหมเล่ามันไหมเล่า อีกตัวเกือบตายโอเคตายแล้ว ปึ๊บปึ๊บ อันนี้บอทนะครับย้ำอีกที <laughs> ไม่ใช่เก่งอะไรอะบอท <laughs> เก่งแต่กับบอทเนาะ อ๋อยิงไม่โดน ถ้าเป็นแบบซีซั่นแรกๆนี่คือบอทตายไปแล้วนะบอทเดี๋ยวนี้มันโหดนะครับป่าเถื่อน บอทนะแต่ละบอทในแต่ละตัวนั้นมันโคตรเถื่อนอะ เฮ้ยกระสุนขอหน่อย ขอบพระคุณครับ เอาหาย โอ้โห117โคตรแรง สวอมไปฮะ นี่แล้ว โอ้โหโอ้ย จะโดนโดรนตัวเองตายไปเนี่ย เฮ้ย โอเค ก็ว่างๆเดี๋ยวผมทำปืนทองปืนนี้ดีกว่านะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำเอ้ยไม่ใช่ปืนทองปืนเพชรเพราะว่าปืนทองอ่ะผมทำเสร็จแล้วนะครับทำง่ายมากเลยนะสำหรับกระบอกนี้ ใครที่กลัวระยะไกลไม่ได้เนี่ยคือแบบระยะไกลมันนิดเดียวนะครับ นิดเดียวก็ได้ระยะไกลอ่ะพูดง่ายๆคือด่าน ชิปเมนต์อ่ะเป็นด่านเล็กนะก็ยังได้นะครับสำหรับระยะไกล นะฮะ แต่ตอนนี้กำลังมันหาศัตรูก่อน นี่แล้ว นี่แล้วลาดด้วยลาดด้วย ไป มันเกิน ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเร็วไปปะเนี่ย 150-7 นะครับโคตรเร็วนะครับก็บอดละแหมก็ประมาณนี้กันนะครับสำหรับปืนกล้วยนะฮะ ไม่เรียกแมสสิบกันเลยเรียกแบบปืนกล้วยนะฮะ โคตรเท่